ก็สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ ถ้าเจ้าของคลิปนี้มาเจอก็อย่าลืมปักหมุดด้วยนะครับ ไอ้คนนี้มันอีกและ ไอ้พวกที่ชอบด่าคนอื่นนะ ด่าอีกแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ กดเข้ามาในคอมเมนต์ครับ แล้วก็กด กดเข้าไป แล้วก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดตรงคำ ตรงนี้ครับ แล้วก็กดนี่ครับ เลย ผมด่ามันแล้วครับ ก็อย่าลืมกด ก็อย่าลืมมานะครับ ลิงก์ช่องด้านล่างคลิปครับ